สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะของการเรียนงานทัศนธาตุสามช่องนะคะ แต่ว่าในสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นขั้นตอนของการลงสี ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ เทคนิคสีที่ครูยุยี่เลือกมาใช้ในผลงานก็จะเป็นหนึ่งนะคะ สีไม้ธรรมดานะคะ สองเป็นสีเมจิกนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการลงสีนะคะ มันมีอยู่สามช่องใช่ไหมคะ แต่ละช่องเนี่ยก็จะใช้เทคนิควิธีการที่แตกต่างกันไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเทคนิคการลงสีเป็นอย่างไรนะคะ ในช่องที่หนึ่งนะคะครูยุยี่จะเลือกใช้เทคนิควิธีการสีไม้ระบายเรียบนะคะ ซึ่งเทคนิควิธีการสีไม้ที่ครูยุยี่เลือกใช้เนี่ยก็จะเริ่มระบายจากสีอ่อนไปสีเข้มนะคะ จะค่อยๆดูน้ำหนักของแสงเงาไปเรื่อยๆนะคะ ลงสีอ่อนก่อน จากนั้นค่อยๆแซมด้วยค่าน้ำหนักที่เข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างในภาพเนี่ยครูยุยี่จะเลือกใช้เป็นสีฟ้าอ่อน จากนั้นแซมด้วยสีฟ้าเข้มนะคะ สีน้ำเงินนะคะ สีเทา แล้วก็สีดำๆหน่อยนะคะ จากนั้นในช่องที่สองจะทำการตัดเส้นก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ เมื่อเราตัดเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ครูยุยี่จะใช้เป็นสีไม้หรืออาจจะเป็นสีเมจิกก็ได้นะคะ ขีดเส้นเรื่อยๆนะคะ เรียกได้ว่าในช่องนี้นะคะ จะเลือกใช้ทัศนธาตุที่เป็นทัศนธาตุเส้นอย่างเดียวนะคะ จะค่อยๆขีดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆดูแสงเงานะคะ อย่างในภาพนี้เนี่ยพื้นหลังครูยุยี่จะเลือกใช้เป็นสีเข้มซึ่งคือสีม่วงนะคะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ เราจะไม่ใช้สีม่วงอย่างเดียวนะคะ แต่จะมีการแซมด้วยสีอื่นๆเข้าไปอีกนะคะ ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆโดยใช้ทัศนธาตุเส้นนะคะ ค่อยๆเก็บทีละนิดนะให้งานมีลักษณะที่ละเอียดที่สุดนะคะ มาถึงช่องสุดท้ายของงานทัศนธาตุ สาม ช่องแล้วนะคะ ในช่องสุดท้ายนี้ครูยุยี่จะเลือกใช้ทัศนธาตุที่เราเรียกว่าจุดนะคะ จุดคือลักษณะของแต้มสีเล็กๆนะคะ ซึ่งครูยุยี่จะใช้เทคนิคสีไม้นะคะ สลับกับเทคนิคสีเมจิกนะคะ ค่อยๆแต้มไปเรื่อยๆนะคะ ในส่วนที่เราอยากให้มันเป็นแสงนะคะ ครูยุยี่จะใช้วิธีการจุดให้ห่างๆนะคะ ส่วนตรงไหนที่ครูยุยี่อยากให้มันเป็นเงาหรือว่าเป็นสีที่ลักษณะสีเข้มนะคะ ครูยุยี่จะจุดให้มันถี่ที่สุดนะคะ นอกจากจุดให้มันถี่ที่สุดเนี่ยจะมีการแซมสีอื่นๆเข้าไปด้วยนะคะ อย่างเช่นเนี่ยสีฟ้าแล้วครูยุยี่ต้องการให้มันมีลักษณะของเงาเข้าไปด้วยเนี่ยครูยุยี่จะเลือกใช้สีฟ้าและแซมด้วยสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งเป็นค่าน้ำหนักที่มีสีเข้มขึ้นมา นอกจากสีน้ำเงินครูยุยี่ก็จะแซมด้วยสีดำเข้าไปอีกนะคะ จากนั้นในส่วนที่เป็นรายละเอียดของพื้นหลังนะคะครูยุยี่จะเลือกใช้เป็นจุดแบบจุดใหญ่นะคะ ก็จะค่อยๆจุดไปเรื่อยๆนะคะ จนครบเต็มวงนะ นอกจากนี้นะคะ ในวงครูยุยี่จะไม่ได้ใช้สีเหลืองเพียงสีเดียวนะคะ แต่จะมีการแซมด้วยค่าน้ำหนักของสีเหลืองที่อ่อนลงเรื่อยๆด้วยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆเก็บรายละเอียดทีละนิดนะคะ เก็บให้งานมีลักษณะที่ละเอียดที่สุด เมื่องานสำเร็จนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ